ล้นหลังกรงแล้วดูดู จะตกแล้วเนี่ย ฮะ สายฟ้าจะตกแล้วลูกแตงกวาเอาหลานเข้าไปหน่อยเร็ว ฝั่งนี้ก็แม่แก้วตากับลูกๆเขานะคะดวงเด่นดวงเดือน แตงกวาเอาหลานเข้าไปหน่อยลูกหลานจะตกแล้วหลานน้อยจะตกแล้ว ล้นกรงเลยนะคะเนี่ยล้นหลังกรงเลย ล้นออกมาเลยนี่ นี่ อากาศดีฝนตกนะคะ อากาศดี นอนกัน นี่ก็เหมือนกันโอ้โห สายลมลูกสายลมตัวน้อย ดูนั่นดูดูดู ดูดูนอนกอดกัน ป้ากล้วยรับเล็บใหญ่เลย ขวัญใจ ขวัญใจกับสายสายฟ้าไอ้สายฝนนะคะขวัญใจกับสายฝน ดูสิ ล้นหลังกรงแล้วลูกเอ้ย อยู่กันเต็มเลยอ่ะนอนกันอ่ะ อะไรจะสบายปานนั้น ฮะ อากาศดีนะคะช่วงนี้ ฝนตกฝนตกตั้งแต่เมื่อวานวันนี้วันนี้ก็มีตกช่วงเย็นเนี่ยค่ะตอนเย็นมีตกแต่เมื่อวานนี้ทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะตกเมื่อวานนี้ บ้านเรานี่ถือว่าโชคดีมากๆที่น้ำไม่ท่วมนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ที่ไหนมีน้ำท่วมเท่านั้นแหละเพราะว่าสงสาร นะคะ หลายๆคนก็ลำบากเวลาน้ำท่วมนะคะหลายๆบ้านก็ลำบากและน้องหมาน้องแมวอีกก็ลำบากกันนะคะสงสาร มากๆเลยไม่อยากให้มีน้ำท่วมนะคะ ภัยธรรมชาติอะน่ากลัวมากๆเลย ใครแอบมาดู กีวีล่ะลูก วีวีครับ วีวี วีวีของแม่ กีวีนะคะ เขาไปมาได้สบายเลยนะถึงเขาเดินไม่ได้นะคะแต่เขาลากขาไปได้สบายๆเลยนะคะโอ้รูปหล่อลูกคนหล่อของแม่ กีวีน้อยนะคะ เด็กน้อย มาจากโคราชนะคะแมวเขาคาบแม่แม่แมวอ่ะคาบมาตกจากบนหลังคาทำให้กระดูกด้านหลังของเขาร้าวนะคะแล้วก็ทำให้เขาเดินไม่ได้ขาหลังเขาเลยลากนะคะทีวี วีวีครับลูกครับสงสารมากเลย เพราะถ้าถ้าแม่เก่งไม่เอาไว้เขาก็บอกว่าเขาจะไปคืนไว้ที่เดิมนะคะให้ไปเป็นแมวจรเหมือนเดิมเขาเลี้ยงไม่ได้นะคะแม่เก่งเลยต้องรับมา แบบเนี้ยแม่เก่งก็อดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นห่วงน้องถ้าเกิดน้องถูกไปปล่อยที่เดิมอ่ะน้องจะอยู่ยังไงจะอยู่แบบไหนนะคะ ถ้าถ้าใครไม่เป็นแม่เก่งไม่รู้หรอกว่าพอฟังเรื่องนี้ปุ๊บอ่ะมันก็ต้องรับน้องมา รับเขามา อย่างน้อยก็ยังมีบ้านอยู่นะคะ ถึงเราจะมีแมวเยอะ แต่เขาก็ยัง ยังมีบ้านอยู่ ยังมีที่ปลอดภัยอยู่นะคะ เราก็ได้ดูแลเขา แต่อย่างกีวี่อ่ะ แม่เกียงดูแลเขาแบบว่าไม่ต้องประคบประหงมอะไรมาก เขาช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ว่าแม่เกียงแค่บีบฉี่ให้เขาเท่านั้นเองนะคะ บีบฉี่ให้กับกีวี่ แต่เรื่องกินเรื่องไปอะไรของเขาเนี่ยเขาไปเองได้ <coughs> บีบฉี่แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะมีอื้อออกมาเป็นบางครั้ง แต่ถ้าเขาไม่อื้อออกมา เขาก็อื้อเขาเอง เขาอาจจะเลอะเทอะ แล้วแม่เกียงก็ต้องคอยอาบน้ำให้เขานะคะ นี่เขามา มาตาม ใบไผ่ทองแล้ว เพราะไผ่ทองเริ่มโตเป็นสาวแล้ว กีวี่ยังไม่ทำ ยังไม่ได้ทำหมัน เดี๋ยวแม่เกียงก็ต้องหาโอกาสเอากีวี่ไปทำหมันนะคะ ต้องปรึกษาหมอก่อน ปรึกษาหมอแล้วค่อยเอาน้องไปทำหมันนะคะ เขาจะเริ่มตามสาวแล้ว เพราะเขา แต่เขาไม่ร้องนะ เขาเป็นแมวที่ไม่ร้อง ไม่ร้องการติดสัตว์เลยนะคะ ถือว่าน้องมีความอดทนมากๆเลย สงสาร สงสารมากๆ อีกหน่อยก็ถึงคิวพวกนี้นะคะนี่ ชินจัง อิคิวซัง ไผ่ทอง ขวัญใจ เนี่ยค่ะ ต้องถึงคิวพวกนี้ต้องทำหมันละ เพราะเขาเริ่มโตเป็นสาวกันแล้ว ไผ่ทองนี่แม่เกียงต้องระวังมากๆเลย ไม่ว่าไผ่ทองหรือว่าขวัญใจก็แล้วแต่ผู้หญิงนะ ก็แม่เกียงจะ เอ่อ ต้องระวังให้มากๆเลย เพราะว่าเผื่อพลาดขึ้นมานี่คือท้องเลยนะคะ อย่าแย่เอา ก็เดี๋ยวจะเอาน้องไปทำหมัน เอาไผ่ทองกับขวัญใจไปทำหมันก่อน ตัวผู้ก็ยังพอไว้ได้ แต่ว่าตัวเมียเนี่ยต้องเอาไปทำหมันก่อน เขาก็หลายเดือนแล้วนะ เขามาอยู่กับแม่เกียงหลายเดือนแล้ว อายุเขาก็น่าประมาณ ห้า ห้าหกเดือนแล้วนะมั้งนี่ ไผ่ทองเนี่ย แม่เกียงก็จำไม่ได้ว่าไผ่ทองมา มา มาเดือนไหนนะคะ แม่เกียงก็ลืมละ ถ้าทุกท่านพอรู้ก็บอกแม่เกียงด้วยนะคะ ว่าไผ่ทองขวัญใจมาเดือนไหนนะคะ แม่เกียงจะได้ไล่เดือนออกดู แล้วก็จะเอาน้องไปทำหมัน จ๋าขวัญข้าว ขวัญข้าวเอ้ย ขวัญข้าวก็ตามแม่ต้อยต้อยต้อย สงสารจัง สงสารจังเลยลูก ขวัญข้าว ขวัญข้าวนี่ก็เป็นแมวจร แม่เกียงช่วยตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะ เขาถูกคนใส่กล่องไปทิ้งนะคะ และถูกทำร้ายด้วย ถูกตีหัวด้วยนะคะ สงสารมากๆเลย น้องตอนนี้น้องก็แข็งแรงดีนะคะ ขวัญข้าวเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้อดอาหารด้วยอดอาหารแบบคิดที่ว่าไม่ได้กินน่ะแทบจะไม่ได้กินข้าวมาเลยอ่ะแบบ น่าสงสารมากๆเลยอ่ะแล้วแม่เกียงก็ไปรักษาที่ที่คลินิก คลินิกที่กรุงเทพอะนะคะเขาก็ไม่ค่อยให้กินข้าวเหมือนกันเขาก็ให้กินข้าวน้อยแล้วน้องกินไม่อิ่ม มันอาจจะเป็นวิธีของหมอนะคะให้กินข้าวน้อยแล้วเขากินไม่อิ่ม แล้วพอแม่เกียงเอากลับจากโรงพยาบาลอ่ะรู้ไหมว่าเขากินข้าวแบบโอ้โหแบบ กินดีมากเลยอ่ะกินแบบโอ้ยร้องงำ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 อย่างนี้เลยนะคะขวัญข้าวอ่ะ แต่คลิปมันหายไปแล้วเพราะว่ามันมันอันนี้เยอะมันคลิปรูปอะเยอะจนแม่เกียง เอ่อ อาจจะหลุดไปหรืออาจจะลบทิ้งไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอาจจะไปอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละแต่ว่า หาไม่เจอแล้วคลิปที่แบบที่เขากินเก่งๆตอนนั้นนะคะ แม่เกียง save แม่เกียงก็ save ไม่เป็นให้ save เข้าอะไรพวกนี้แม่เกียงก็ทำไม่เป็นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเอาปัจจุบันนี่แหละ อดีตก็ช่างมันเอาปัจจุบันไว้ก่อนแล้วกัน อดีตผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะคะให้ผ่านไป เอาปัจจุบันนี่แหละ บางทีก็ไม่อยากจำ ไม่อยากจะจำเรื่องเก่าๆรูปเก่าๆบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะจำ ก็บางทีก็ลบๆไปบ้างนะคะ นี่ลูกฝนตกนะนอนในบ้านนะคะ นอนในบ้านนะลูกอืม อันนี้แม่ถั่วพูกับกับใครเนี่ยกับดวงเดือนเอ้ยกับถั่วงอกหรือเปล่า อ๋อกับถั่วเหลืองกับถั่วเหลืองนะคะถั่วพูกับถั่วเหลืองแม่ลูกเขานอนด้วยกัน เอาเบาะมาวางเอาที่นอนมาวาง เดี๋ยวแม่ตามวางให้หมดเลย เพราะอากาศดีพวกเขาจะได้นอนกันเดี๋ยวแม่ไปเอาที่นอนมาวางให้นะลูกนะ เอาที่นอนมาปูให้พวกหนูจะได้นอนกัน อบอุ่นเพราะว่าฝนตก ฝนตกอากาศเย็นเอาที่นอนมาปูไว้ให้เขาเยอะๆนะคะ ไปไหนลูกกีวี่ไปไหนวี่ไปไหนลูกตามน้องเหรอ สายลมน้องสายลมเหรอลูกอืม กับน้องนะลูกนะ เอา กัดคอน้อง <laughs> กีวี่กีวี่กัดคอน้องลูกน้องยังเล็กอยู่ วีวี่เอ้ยสงสารแท้ลูก สงสารแท้ วีวี่น้อยของแม่เอ้ย วีวี่ จะไปทำหมัน วีคะ วีคะ